การเทรดก็เหมือนกับการปักผ้า ก่อนจะลงมือปัก เราต้องมีภาพในหัวก่อนว่าอยากให้ลายออกมาเป็นแบบไหน การเทรดก็เช่นกันค่ะ ก่อนจะเปิดออเดอร์แต่ละไม้ เราต้องวางแผนให้ชัดเจน รู้ว่าเราจะเข้าเมื่อไหร่ ออกยังไง แล้วรับมือกับความผันผวนของตลาดแบบไหน ในคลิปนี้เป็นการบันทึกหน้าจอเทรดสด วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดหน้าจอมาก็เจอกับกราฟใน Time Frame เอช หนึ่ง ภาพแรกที่เห็นคือ กราฟกำลังอยู่ในสภาวะ sideway ซึ่งโดยปกติแล้ว เวลาตลาด sideway คนส่วนมากจะเลี่ยงที่จะเข้าออเดอร์ เพราะทิศทางยังไม่ชัด อาจเหวี่ยงขึ้นลงแบบไม่มีแนวโน้มแน่นอน แต่พอได้ลองสังเกตเพิ่มเติมที่ R S I และรูปแบบของแท่งเทียน กลับเจอความขัดแย้งบางอย่างที่น่าสนใจ R S I บอกอย่างหนึ่ง แต่แท่งเทียนบอกอีกอย่างหนึ่ง นั่นแหละค่ะ จุดเริ่มต้นที่ทำให้เราคิดว่าอาจจะเข้าออเดอร์แบบสั้นๆได้ แผนการรอบนี้คือ ‘เล่นสั้น แต่เน้นกำไรจริง’ ดังนั้นก่อนจะเข้าออเดอร์ เราก็วางแผนไว้ สอง แบบคือ ถ้ากราฟลงไปเก็บออเดอร์แล้วขึ้นมา แล้วกำไรถึงจุดที่พอใจก็กดขายออกทันที ไม่ต้องรอหวังยืดยาว หรือรอให้มันไปถึงจุดสูงสุด ถ้ายังไม่ถึงเป้า แต่กราฟวิ่งมาในทางที่เราคิด ก็จะย้าย stop loss หรือ S L ขึ้นมาช่วยปิดความเสี่ยงกลายเป็นว่า แม้โดนกิน S L ก็ยังปิดแบบมีกำไรอยู่ดี ในเทรดนี้เลือกใช้แผนที่ สอง ค่ะ สุดท้ายกราฟลงมากิน S L จริง ๆ แต่เป็นการปิดแบบบวกเล็กน้อย ไม่เจ็บตัว และที่สำคัญคือทำตามแผนอย่างมีวินัย ขั้นตอนที่ใช้ในการพิจารณาจุดเข้าออเดอร์ในเคสนี้ก็คือ พอเห็นว่า เอช หนึ่ง เป็น sideway ก็ไม่ตัดสินใจทันที แต่ไปไล่เช็ค Time Frame ใหญ่ขึ้น คือ เอช สี่ และ Day ดูว่าทำไมกราฟถึงติดอยู่ในช่วงนั้น มันมีแนวรับแนวต้านสำคัญหรือเปล่า เมื่อเข้าใจบริบทใหญ่แล้ว ก็ย้อนกลับมาหาจุดเข้าใน เอช หนึ่ง แล้วใช้ เอ็ม ห้า เจาะลงไปหาจุดที่คมที่สุด คือจุดที่มั่นใจว่าจะเปิดออเดอร์แล้ว มีโอกาสชนะสูง หลังจากเข้าออเดอร์แล้วก็รอตามแผน ไม่เร่ง ไม่รีบ ไม่หวั่นไหว เพราะเราได้กำหนดเส้นทางไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า จะออกยังไง ไม่ว่าจะจบแบบกำไรเล็กหรือใหญ่ก็โอเค แผนการแบบนี้ คนที่มีทุนน้อย หรือใจยังไม่นิ่งมากก็สามารถนำไปใช้ได้สำคัญคือต้องไม่เสียดาย ถ้าเห็นกราฟวิ่งต่อหลังจากเราขายไปแล้ว เพราะความเสียดายคือจุดเริ่มต้นของความโลภ และในตลาดไม่มีใครรู้แน่นอนว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เราทำได้คือ ควบคุมใจของตัวเองให้ได้ ควบคุมทั้งความกลัวและความโลภ ถ้าใจเรานิ่งพอ แผนดีพอ เราจะสามารถยืนอยู่ในตลาดนี้ได้แบบไม่ทุกข์ เมื่อฝึกไปบ่อยๆ เราจะเริ่มเข้าใจพฤติกรรมของตลาด จะเห็นว่ามันมีรูปแบบของมัน มีจังหวะของมัน แล้วเราจะเริ่มวางแผนที่เหมาะกับตัวเราเองมากขึ้นเรื่อยๆ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่กำลังฝึกใจ ฝึกฟัง และฝึกวางแผนในการเทรด หากชอบคลิปแนวอธิบายง่ายๆ บ้านๆ แบบไม่ปรุงแต่ง ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ แล้วขอให้ใจนิ่ง กราฟชัด กำไรมาเสมอนะคะ